ครับสวีดัสสวัสดีพ่อแม่มิตรรักแฟนเพลงที่เคารพนะครับ วันนี้เรามาพับกบพบกับรายการเลท่อรอเท่กันอีกเช่นเคยนะครับ ให้สาระข้อมูลดีๆโดย MIVV Thailand Official นะครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนมารู้จักกับท่ออีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในอดีตและปัจจุบันของแบรนด์ MIVV นะครับ นั่นก็คือโมเดลของรุ่น MK3 นะครับ หรือที่เรียกกันว่า MK3 นั่นเองมาเล่าประวัติความเป็นมาของ MK3 กันก่อนนะครับ โมเดลนี้นะครับ ใช้ในการแข่งขัน Moto2 Moto3 World Championship นะครับ และก็บอกก่อนเลยว่าทีมที่ใช้นั้นคือทีม Honda Asia นะครับ ซึ่งนักแข่งที่รู้จักกันเลยนะครับ เป็นอย่างดีเป็นคนไทยด้วยนะครับ นั่นคือคุณฟิล์มรัฐภาคนั่นเองนะครับ และเรามาขอโม้กันหน่อยว่าท่อใบนี้เป็นโมเดลของรถรุ่น Kawasaki Ninja 400 และ Z400 นั่นเอง ภายในกล่องมีอะไรให้บ้าง ภายในกล่องคุณก็จะเจอกับตัว ring pipe ตัวท่อ MK3 นะครับ แล้วก็รวมถึง catalytic และขาจับน็อตยึดต่างๆ อีกเช่นเคย รวมถึงบัตรรับประกัน 2 ปีเหมือนเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องของวัสดุนะครับ วัสดุของท่อ MK3 นะครับใช้วัสดุที่เรียกว่า Stainless Steel นะครับ หรือเรียกง่ายๆเลยพวกท่อเลสอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้จะเคลือบผิวด้วย Black Moon นะครับ Black Moon ในที่นี้ก็คือตัวป้องกันเรื่องของสนิมนะครับ แล้วก็ตัวสารเคมีต่างๆ ที่จะทำให้เกิดผลกระทบกับตัวท่อนะครับ ตัวเนี้ยคือข้อดีของตัว Black Moon เลยนะครับ มันเป็น Black Ceramic เนี่ยแหละครับที่เคลือบไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้แรงม้านะครับ เมื่อเปลี่ยนท่อ MK3 นะครับเข้าไปในรถ Kawasaki Ninja 400 และ Z400 นะครับ คุณจะได้แรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่ มาเรามาดูกันเลย แรงม้าของท่อใบนี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.50 แรงม้า และแรงบิดจะเพิ่มอยู่ที่ 0.90 นิวตันเมตร น้ำหนักขึ้นโช้คลดไปถึง 2.7 กิโลกรัมนะครับ และที่สำคัญท่อใบนี้ผ่าน Homologation ผ่านมาตรฐาน CE ECE Euro 5 ของยุโรปอีกเช่นเคยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้พร้อมฟังเสียงกันหรือยังไปฟังเสียงกันเลย รู้สเปค รู้ประวัติ ฟังเสียงไปแล้ว อยากรู้ราคายัง ผมบอกเลยราคาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ ราคาของท่อ MK3 Kawasaki Ninja 400 และ Z400 นะครับ สนนราคาอยู่ที่ 10,300 บาท และคุณยังได้รับสิทธิ์ผ่อน 0% นานถึง 10 เดือนรับบัตรเครดิตทุกธนาคารยกเว้นบัตรนักศึกษานะมันใช้ไม่ได้แล้วนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ในแฟนเพจ MIVV Thailand Official หรือที่ www.mivthailand.com นะครับเรามีท่อให้คุณเลือกมากมายพร้อมรุ่นรถและปีต่างๆนะครับอยากได้ใบไหนสนใจมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ